สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยครับ ก็ท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูช่างตั้มทำงาน ไปถึงไหนแล้วคันนี้ อุ้ยมีกระแตด้วยอุ้ย กินอะไร ไปแล้ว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  อย่าบอกนะมึงมากินเหล็ก <laughs> นี่ อ๋อนี่ฮะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ไล่เชื่อมเก็บงานครับผมเพราะว่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ต้องวางพื้นวางอะไรครับผม โอ้โห อ๋อมือจี้ไปนี่ไม่ได้แตะดูเลยว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะเนี่ยอันตรายมากเลย เดี๋ยว ไล่เชื่อมเก็บงานให้หมดครับ ขั้นตอนนี้ แต่เชื่อมเสร็จแล้วก็ ทำขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่เดี๋ยวมีเลเบอร์มาเจียให้ครับ เจียเก็บงานครับผม เนี่ยอย่างเช่นแบบนี้ เจียเก็บให้หมดเลย นี่ก็ยังไม่ได้วางพื้นฮะโอ้ยยังไม่ได้วาง อันนี้ฝาท้ายครับ ฝาท้ายน่าจะเป็น ก็แบบเนี้ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่กระดูกครับมันจะเป็นกระดูกประมาณสัก ตรงกลางประมาณ3ตัว ก็ใส่ศูนย์กลาง ใส่ตรงกลางตัวหนึ่งแล้วก็ซ้ายขวา3ตัวเนาะ เดี๋ยวใส่ทีหลังได้ครับ นี่แผ่นเหล็กหมดหรือเปล่า น่าจะหมด แผ่นเหล็กเนี่ยเราต้องเข้า โรงกลึงโรงรีดครับรีดเหล็กให้มันเป็นร่องเนี่ย เราเอาแผ่นเหล็ก ไปให้เขารีดให้อ่ะ ก็น่าจะไล่เชื่อมน่าจะเสร็จแล้วครับข้างบนก็เรียบร้อยแล้วนะเชื่อม ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ ทำช่วงพวงมาลัยครับ เดี๋ยวช่างตั้มจัดการครับ คันนี้ก็เดินสายไฟติดของแต่งอะไรไปบางส่วนแล้ว ติดไฟหน้าติด พวกชุดหัวทงหัวเทียนอะไรเนี่ย เฮ้ยพอไหมอ่ะไม่พอมั้งอ่ะ เฮ้ยเบอร์แค่นั้นเหรอ เบอร์แค่นั้นเหรอ ต้องเบิกลงหน้าสิ
โอ้ทำงานไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความขยันขันแข็งเลย
ต้องเบิกลงหน้าเบิกให้ลูกพี่เข็ดอ่ะ
งานหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่น
เจ็ดสีมาใหม่ครับล้างแล้วแหละ มายังไม่รู้ น่าจะล้างแล้วแหละเมื่อวานเห็น ช่างฉีดน้ำอยู่ โอ้ยตัวนี้ ไฟหน้าของรถอะไรนี่ เท่ดีนะอีกข้างนึงอยู่ไหนนี่ โอ้นี่มีอีกข้างหนึ่งนี่ เทพเลย เป็นพวกของ ดีแม็ก ด้วย คันดำนั้นช่างทำถึงไหนแล้ว เมื่อวานไม่ได้มา โอ้ได้ตำแหน่งแล้วครับ ได้ตำแหน่งวางไอ้หูนี่แหละ นี่ครับ ที่ไม่ใส่ทิ้งนี่ก็เพื่อเผื่อไว้ครับ เผื่อไว้ นี่เขาแกะออกครับถอดน็อตออก มันเหมือนเชสซีเสริมอะตัวนี้ ก็น่าจะวิ่งเหล็ก จากนี้ไปชนนู่นน่ะ หรือเราจะวิ่งที่ใส่ตัวบนนะ ไม่ได้ทำน้ำมาหลายคันแล้ว เพราะว่ามีแต่ทำแบบปกติครับไม่ได้ทำน้ำมา หลายเดือนแล้ว นี่ครับได้ตำแหน่งแล้วก็ วางตัวนี้ ใส่ตัวนี้โอ้ยตัวนี้เป็นทรงใหม่นี่ว่า นี่ครับ อันนั้นเป็นทรงโค้ง ตัวนี้ทรง เหลี่ยมเท่ดี ก็นี่ครับ ทีนี้ก็มันเป็น เลิกงานแล้วเนี่ย ปิดประตูปิดอะไรหมดแล้วครับช่างต้นเพิ่งมาถ่ายฮะ นี่ครับเครื่อง180แรงมาแล้วนี่180แรงครับ ขออภัยครับโทษทีครับไม่ใช่180แรงครับ18แรง ZT 180 Plus ครับผม นี่ จะได้วางเครื่องได้ทดสอบกันแล้ว ก็เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ ไปทำเป็น ตัวกรองท่อ ตัวนี้ ว่าเราจะทำท่อแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ให้มันกรองเสียงกรองอากาศกรองอะไรของมันไม่รู้เนี่ยตัวนี้ จะถอดไปครับ เติมน้ำมันเติมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เติมน้ำมันเติมผง กันสนิมอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็ต้องเติมน้ำมันเครื่องนิดนึงครับ ให้มันถึงระดับมันก็โอเคพอ จะใครคือไง
เฮ้ยแต่มาถึงวันนี้
ไม่เป็นเปรง
โอ้ยกิโลมือเดียวเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
จ้าโยโมงได้เลย
ตัวมันมาเลย ดู
นี่ เขาดอน
เออ
បើថាយកមកទៅយូណាដាក់មកហើយខ្ញុំមានប្រេងមានខ្លាញ់គ្រឿងមានហើយ
จะดัก
ចាស់ទូទូលទូទូលទូទូល
เอามือเจียงพลึงจะตะมัว
សុំមើលសុំមើលអូអត់ឲ្យហ៊ានឲ្យមើល អូ เทอร์โบปีไอ้มันเธอឆ្នាំនេះមានតែเทอร์โบ3វានឹងយករែងขนาดអាទីត
เออมาทาน
ចាំងមកគូមើលពីរខាន់ចតទូនឹងតែជ្រូកបើស្រែកចុះបានទេម៉ូហើយលេ
เออตัวเองจมมา
មើលអូនេះទៅលៀងណា
เอ
អូអានេះមិនផ្លូវនោះខាងស្ដាំចុះ
เป็นกิโล
ហ៎ទេអានោះនោះខ្នោះអានោះនោះខ្នោះចូលមានគៀដាក់ខ្នោះនោះខ្នោះប្រជាអានេះមាននោះខ្នេះខ្ញុំខំស្ដីនេះម៉ែក
อืม
มีเสียงในฟิล์มด้วย เกียงเครื่องไล่ตุนามันโนตึกตะโม เธอเนี่ยมันจำเวีย จ้าจองมือละโอ้ยมือกรึงซะก็ อ่ะนี่ครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้วันนี้เลิกงานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถอดตัวนี้ไป ทำปลายท่อแบบ request หน่อยถามเลยว่าอยากได้เสียงแสบดากหรือว่าเสียงปกติครับ ก็เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจะแชทไปถามเจ้าของครับว่าเอาแบบแสบดากหรือว่าแบบปกติ หรือเอาแบบชาวบ้านด่า <laughs> เอาแบบไหนเดี๋ยวจัดให้ครับ คันนั้นก็ เจ้าของรถอยากได้แบบทรงเหลี่ยมก็ จัดแบบทรงเหลี่ยมครับผม อยากได้ทรงไหนก็จัดให้ทรงนั้นครับ โอเคประมาณนี้ครับ FC กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างต้นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ